จากกรณีที่มีประชาชนร้องเรียนว่าภายในซอยเทพประสิทธิ์ 9 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีเกิดน้ำเอ่อท่วมขัง สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้พักอาศัย ล่าสุดนายพัฒนาบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายอนุวัฒน์ทองคำผู้อำนวยการสำนักการช่างสุขาภิบาล ลงพื้นที่ตรวจสอบในซอยเทพประสิทธิ์ 9 ซึ่งได้เปิดเผยนะคะว่ามวลน้ำถูกสูบปล่อยมาจากสนามโกคาร์ทเป็นเพราะได้รับความเดือดร้อนจากมวลน้ำที่ต้องระบายผ่านจุดที่ได้มีการก่อสร้าง แต่มวลน้ำกลับเอ่อขึ้นท่วมภายในสนามโกคาร์ททำให้ผู้บริหารต้องสูบน้ำออก ซึ่งไม่ใช่ความผิดของทางสนามโกคาร์ทแต่เป็นผู้ได้รับผลกระทบ โดยทางเมืองพัทยาหลังทราบเรื่องได้ลงพื้นที่แก้ไขนำเครื่องสูบน้ำมาช่วยระบายน้ำรวมถึงแก้ปัญหาในจุดที่น้ำไหลผ่านช่วงการก่อสร้างให้สัมพันธ์กันให้ไปได้เร็วที่สุดสำหรับหากมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มขึ้นนั้นในจุดดังกล่าวยอมรับว่าน้ำจะต้องมีการระบายแต่ทางเมืองพัทยาจะนำเครื่องสูบน้ำมาเตรียมพร้อมไว้เพื่อเร่งระบายพร้อมหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาโดยเช็คจากเรดาร์ตรวจสอบปริมาณน้ำฝนเพื่อจะวางแผนป้องกันอยู่ตลอดเวลา นายอวยพรเลี้ยงฮิรันอายุ 73 ปีผู้บริหารสนามโกคาร์ทเผยว่าเกิดจากน้ำในท่อเอ่อล้นเข้าไปท่วมในพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ทรัพย์สินเสียหายเมื่อระบายน้ำช้าจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เมื่อน้ำล้นเข้าไปจึงต้องสูบปล่อยออกมาหากปริมาณน้ำเข้าสู่ภาวะปกติก็ไม่มีความจำเป็นที่จะปล่อยออกมาซึ่งวันนี้มีความพึงพอใจมากที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขเพื่อคลายความเดือดร้อนลงไปได้บ้างค่ะ
ในกรณีที่ ซอย โกคาร์ทนะครับที่ชาวบ้านเรียกโกคาร์ทคือซอยนี้แหละครับซอย 7นะครับ ซอย 9นะครับซอย 9คือซอย 9เนี่ยเป็นซอยที่เชื่อมโยงไปถึงซอย 7ได้ออกจอมเทียนไป ออก วัดบุญสุขุมวิทได้หมดนะครับซึ่งซอยนี้ในอดีตนั้นเป็น พื้นที่ที่ลุ่มต่ำอยู่แล้วนะครับ ประกอบกับเรื่องของ ในปัจจุบันนี้นะครับมีการก่อสร้างในบริเวณละแวกนี้เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้น ทำให้น้ำเนี่ยที่เคยไปพักอยู่ตามพื้นที่ต่างๆที่ เรียกว่าแก้มลิงเนี่ยของชาวบ้านเนี่ยก็ไม่มีที่จะไปนะครับก็มา อยู่บนถนนประกอบกับว่าท่อของเมืองที่ทำไว้ในอดีตก็เล็กนะครับ แล้วต้องยอมรับว่า ปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยคือ เมืองพัทยาเองนะครับโดยสำนักช่างสุขาภิบาลเนี่ยโดยผมก็ดูแลอยู่ด้วยนะครับ ได้ ศึกษาปัญหาของโซนนี้ทั้งหมดนะครับว่าจุดไหนที่มีปัญหา เราก็จะแก้ให้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ในจุดที่เรากำลังแก้ปัญหาแล้วก็มีการก่อสร้างอยู่นะครับ ก็คือจุดตรงปากซอยกุ้งเต้นนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับว่า โดยชินปากแล้วนะครับซอยกุ้งเต้น เราก็ทำบ่อสูบขนาดใหญ่นะครับ ขนาดใหญ่มาก เพื่อจะช่วยระบายน้ำจากโซนนี้นะครับ ไปที่ ปากซอยศูนย์เยาวชน จากปากซอยศูนย์เยาวชนตรงทางเข้านะครับ ก็จะมีบ่อสูบขนาดใหญ่ ซึ่งจะเสร็จ 100% อีกประมาณสัก 15 วันนี้นะครับ ก็จะสูบลงทะเลช่วยระบายน้ำในโซนนี้ได้ก่อนนะครับ ในสาเหตุที่น้ำซอยนี้ที่ท่วมนะครับ ก็คือ เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำประกอบกับ ที่ที่ยืนข้างผมเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ เพราะว่า น้ำเนี่ยที่จะระบายได้ทันท่วงทีเนี่ยไปผ่านจุดที่เรากำลังก่อสร้างตรงปากซอยกุ้งเต้นครับ ไปไม่ได้สะดวก ทำให้น้ำเนี่ยดันกลับมานะครับ กลับมาก็เกิดการ เข้าบ้านของพี่เขา พี่ก็ต้องสูบน้ำจากในบ้านออกมานะครับ ทีนี้ผมเองวันนี้ผมมากับท่านผอ.อนุวัฒน์นะครับผอ.สำนักช่างสุขาเนี่ยแล้วก็เจ้าที่ผม ก็ได้มาดูพื้นที่จริงแล้วก็ศึกษาข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ปัญหาข้อเท็จจริงกันว่า ปัญหาไม่ใช่เกิด จากของพี่ เจ้าของโกคาร์ทนะครับ ที่สูบน้ำออกมาเพราะว่าพี่เองก็โดนน้ำท่วมเหมือนกันต้องช่วยตัวเองด้วย ในขณะเดียวกันเมืองเองก็มีการก่อสร้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้เอง วันนี้ผมก็ได้มาดูพื้นที่จริง แล้วก็จะนำเครื่องสูบน้ำนะครับ มาช่วยระบายให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่ต้องไปผ่านการ ที่เรากำลังก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วการสูบน้ำนั้นต้องมีการ ประสานกันนะครับ ระหว่างทางของพี่ โกคาร์ทนะครับ กับของเมืองด้วยกับผู้รับจ้างด้วย เพื่อให้น้ำเนี่ยสัมพันธ์กันได้ไปได้เร็วที่สุด ครับผม ครับ ในกรณีที่ถ้าฝนตกมานะครับฝนตกมาเนี่ย เราก็ต้องผมยอมรับนะครับว่า มันคงจะระบายได้ช้านะครับ แต่ ผมเองกับ ทีมงานของผมนะครับจากสำนักช่างสุขาภิบาลเนี่ยก็พยายามจะช่วยแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดนะครับ โดยที่เราจะพยายามเอาเครื่องสูบขนาดใหญ่มาติดตั้งให้เลยนะครับ
คือมีการวางแผนรองรับไว้แล้ว
ใช่ครับมีการแล้วก็ในอนาคตนั้นนะครับ เรา ได้ศึกษาโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ยังมีอีกโครงการหนึ่งที่เราอยากทำนะครับ ก็คือจากซอย 9เนี่ยไปเชื่อมลงสาย 2จอมเทียนนะครับ แล้วก็ลงทะเล นะครับ แต่เนื่องจากว่า เราเนี่ย ประสบปัญหาโควิดนะครับ รัฐบาลเองก็ ก็ให้ชะลอโครงการทั้งหมด นะครับโดยที่เรามีแผนมี การที่จะไปชี้แจงงบประมาณได้อยู่แล้วแต่ปรากฏว่า ในขณะนี้เราต้องชะลอแผนทั้งหมดถ้าเราได้ ก่อสร้างโครงการทั้งหมดที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะครับจากซอย 9เนี่ยไปลงทะเลได้ไปออก สาย 2ได้เนี่ยก็จะสามารถตัดน้ำได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าพื้นที่จากตรงซอย 9ไปจอมเทียนเนี่ยเป็นพื้นที่สูงกว่าทะเลหลายเป็น10 เมตรครับ นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า ปัจจุบันนี้เนื่องจากเราเองก็ประสบปัญหาเรื่องโควิด เงินที่เราจะขอจากส่วนกลางมาก็ติดขัดนะครับผมก็ ต้องขออภัยพ่อพี่น้องว่าการระบายน้ำอาจจะช้าไปนิดนึงแต่เราพยายามทำนะครับเราเองเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้เราตั้งชุดทำงานขึ้นมา เป็นชุดเฉพาะกิจนะครับก็ต้องชี้แจงให้พวกเราแล้วก็แม่พี่น้องทราบว่า ทุกชั่วโมงทุกเวลานะครับเราจะมีทีมของเราแล้วก็ ผมเองกับท่านผอ.นวัฒน์เนี่ยก็จะเช็ค เรื่องเรดาร์การพยากรณ์อากาศตลอดทุกๆชั่วโมงนะครับฟ้าครึ้มเมื่อไหร่นะครับ เป็นต้องคุยกันแล้วนะครับแล้วก็หัวหน้าบีเองนะหัวหน้าบีเองเป็นฝ่ายที่จะต้องเตรียมเครื่องสูบกำลังพลทั้งหมดนะครับแล้วก็เรื่องของผู้รับจ้างที่จะต้องเดินระบบ บ่อสูบทั้งหมดของพัทยา30 กว่าบ่อสูบเนี่ย ก็ต้องเตรียมพร้อมทั้งหมดนะครับแล้วเราจะประสานกันตลอดเวลาระหว่างที่ฝนตกนะครับ แต่ขณะนี้ช่วงนี้ ต้องขออธิบายพ่อแม่พี่น้องทราบว่า ในจุดที่เคยท่วมขังซ้ำซากนะครับเราเองมีโครงการกำลังก่อสร้างอยู่หลายจุดนะครับในจุดที่เราก่อสร้างนั้น บางจุดเนี่ยไปอยู่ตรงทางน้ำผ่าน ซึ่งตรงนี้เองเราจำเป็นเพราะว่า เราไม่มีที่ที่จะไปสร้างบ่อสูบแล้วก็ท่อแรงดันได้ขนาดใหญ่ ต้องใช้พื้นที่ที่น้ำผ่านนะครับไปใช้ ก็เป็นเหตุให้น้ำไหลช้าด้วย ก็ต้องขอพ่อแม่พี่น้องให้ เข้าทราบแล้วก็เข้าใจนิดนึงนะครับว่า ก็รอนิดนะครับเราก็เร่งโครงการต่างๆทั้งหมดเลยเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับพยายามที่จะ แก้ทุกจุดนะครับผม ครับ
เราก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ น้ำในท่อที่มันล้นเข้าไปในที่ไปท่วม เราก็ต้องสูบออกเท่านั้นเอง ก็ต้องเข้าใจว่า อย่างที่
รักษาทรัพย์สินของพี่เขา
ท่านรองได้เรียนแล้ว ตอนนี้การระบายน้ำมันช้า นะฮะมันก็อาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้พอน้ำล้นเข้าไปเราก็สูบออกแล้วเดี๋ยวถ้าน้ำในท่อมันลดลงแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสูบแล้วครับ
วันนี้มีความพึงพอใจไหมเป็นเมืองลงมาดู
ครับ มีความพึงพอใจมากครับครับแล้วก็ขอบคุณมากก็ต้องขอบคุณท่านรองและขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ครับครับ ครับครับ